เพื่อนเตรียมตัวไปซื้อของไหว้เจ้ากันนะคะเพื่อน เดินมาซื้อของไหว้นะจ๊ะเพื่อน สงสัยหมูต่อจะมาเช้าเกินไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่ค่ะ มีแต่ของขาย
ไว้วัน
ของขายเยอะแยะนะคะ แต่ทำไมวันนี้คนเงียบเงียบ เดี๋ยวเราไปเดินซื้อไก่กับซื้อหมูก่อนแล้วค่อยซื้อของอย่างอื่นนะคะเพื่อนๆ
โยกับพันเดียวพี่
ได้ต้อมครับต้อมครับโอเคครับ ขอแค่ไหนครับ
เอาสามชิ้นนะเอา
หมดแล้ว
เอาสามชิ้นประมาณสองโลป่ะ
สามชิ้นประมาณสองโลกว่า
อย่าง
มันมันต้องตัดอย่างนี้
มันจะสั้นนะเอาปะ
มันมันต้องตัดอย่างนี้
เนอะ
ต้องตัดอย่างนี้ไม่ได้
เออสั้นนะเอา
พอมันตัดแล้วมันยืดนะ
เออ
เนี่ยประมาณเนี้ย ชิ้นประมาณพอตัดแล้วมันจะยืดออกมาประมาณเนี้ย
เอาไง
ต้มแล้วมันหด เนี่ยถ้าตัดแล้วมันจะยืดประมาณประมาณเนี้ย
เอาไง สั้นนะ
เอาเอาเนื้อมีเนื้อแดงไหม
เนื้อแดงนี่
เอาเอาเนื้อแดงให้หน่อยหนึ่ง
แล้วก็จะมีเศษตรงนู้น
น้องเอาเนื้อแดงให้พี่หน่อย
แล้วก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อน ทยอยซื้อนะคะ หมูตอก็ซื้อผลไม้ไปแล้วนะคะ วันนี้มาซื้อไก่ ซื้อเครื่องผัดอีกนิดหน่อยนะคะ